กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมกายเกมเมอร์ทีวีเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผม วันนี้มาเล่น Crisis Action กัน ใครที่อยากจะมาเล่นด้วย ผมอยู่เซิร์ฟ3นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ตอนเนี้ยอยู่เซิร์ฟ4เซิร์ฟ4นะ ไม่ใช่เซิร์ฟ3เซิร์ฟที่มันขึ้นต้นด้วยตัว S นะ วันนี้เราจะมารีวิวปืน Barrett กันนะครับ อ่ะ ได้แล้วเหรอ นี่เลย ก็ไม่ต้องสงสัยว่าผมได้มาจากไหน วันนี้แหละ ตอนเย็นผมเพิ่งเติมไป แล้วก็จากเพชร150เพชร เหลือแค่7ครับ เพราะอะไร แป๊บหนึ่ง M200 มาทำไมวะ เพราะว่านี่ไง หมุนวงล้อพิเศษ วงล้อพิเศษ เออใช่ แม่งหมุนจนหมดเลย ไม่เหลืออะไรกูเลย ได้มาเลได้ถึงพัน ได้บาเลตมา1แล้วก็เนี่ยอะไรนะ QBZ ได้มา2แล้วก็ไอ้นี่มีดเนี่ย ได้มา2เหมือนกัน แล้วก็ได้ชุดเกราะในตำนาน หมวกกับรองเท้านะครับ แล้วก็ได้ตังอะไรของกระจอกกระจอกนี่เลย มาอะไรนะ ชมศึก อ๋อ อันนี้เพื่อนผมเอง เอากระตุก เอาไปช่างมันเถอะอันนี้ผมก็มีทีมรบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นทีมรบของเพื่อนผมเองแหละไม่ต้องสงสัย ผมเป็น12กากากแต่ VIP 1ยอด นี่ไงในเพื่อนผมที่มันโหดจังวะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกัปตันแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้ยช่างมันเถอะไปเล่นกันเลยเฮ้ยทำไมเข้าไม่ได้วะ เดี๋ยวช่างแม่งเถอะเล่นนิดหน่อยไปเรดี้โอ้ยคิด อันนี้ก็เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับ อันนี้เป็นสูตรของผมนะ คือถ้าเกิด ถือแบบสไนอันไหนก็ตามอ่ะ ให้ถือมีดกันเลย อันนี้สูตรของผมเอง มันจะได้วิ่งเร็ว ถือไป ระวังหน้าระวังหลัง เฮ้ยเป็นนี้ ขึ้นไปข้างบนซะ ผมเห็นแวบๆนะ อลิชิต มึงมาจากไหน โอ้โห ตาย แป๊บนึง ไป ปาไป เอาไปกินซะ เออ ตบหน้าตัวเองเลยหนึ่งที ชาติไหนกูจะคิวได้วะเนี่ย เฮ้ยเชี่ยปลาติดหน้า ไอ้เชี่ยกระตุกยา ไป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  เฮ้ย มาจากไหนวะ ตายเขาแพ้แน่เลย เฮ้ย บอกเลยครับกูแพ้แน่ เอาแก้แค้น ออกมาสิจ้า ไอ้เหี้ย อ่ะถ้ามีขยับก็ต้องขออภัยนะครับ มันห้ามกันไม่ได้หรอกนะ ไปแดกนะ ไป ระวัง หัว เฮ้ยทำไมช้าจังวะ มันนึง ปรับสัก80เนาะ ตายของแพ้แน่ เดี๋ยว ไปสู้กับบอทให้ดูกันดีกว่า ตายกูกากจังวะเนี่ย ผมลืมบอกไปเลยนะครับ damage อยู่ที่136ความเร็วในการยิง10นะครับ ไปที่กับบอทก่อนไปเร็วๆที่เขาผิด สร้างห้องฝึกฝน วันนึง มาผลมาเยอะๆมา การเลย มาเลยมาเลย ไอ้เชี่ย หลง แป๊บนึงถือมีด นั่นแหละสเต็ปผม ถือมีดไปก่อนโดดไป บอทนี้มันโหดเนาะปืนโหดแต่แม่งเล่นโคตรกาก มีปืนนี้ด้วย เฮ้ยยิงยิงยิง อันนึง อัดเฮ้ย แม่งกูเล่นสไนด่านนี้กาชิบหาย เนี่ยมีปืนมังกรด้วย แม่งเล่นกาชิบหายเลย ตายตายกูแพ้แน่เลย กูทำอะไรลงไปวะเนี่ย ยิง อัดไอ้ วันนึงเดี๋ยวฟังก่อน ฟังหลุดง่าย อย่าเพิ่งยิงปาระเบิดไปก่อน ไม่โดนเอ๊ะอะไรเลย แตกสี่ เอ้ย ดูบอทมันตั้งชื่อแต่ละคนเลย โหดชิบผมขอเล่นปืนก่อนสักหน่อยแล้วกัน พอจะไปแล้วรอบเนี้ย มันเปลืองเมมนะครับเวลาอัดคลิปเยอะ ผมลืมบอกเรื่องหนึ่ง ที่ผมบอกว่าจะอัดคลิปลงวันจันทร์ใช่ไหมแล้วมันไม่ได้ลงอ่ะเพราะอะไรเพราะว่าเมมโทรศัพท์มีปัญหาเกี่ยวกับเมมครับ อยู่ดีๆเมมมันก็มาเต็มเลยแล้วผมเพิ่งไปแก้มาเมื่อกี้ ถึงอัดได้เนี่ย ก็ต้องขออภัยด้วยนะ แล้วก็ลืมบอกอย่างหนึ่ง พรุ่งนี้จนถึงวันเสาร์นะ ผมไม่อยู่บ้าน ผมจะไปลำพูน ไปเที่ยวนะครับ ไม่อยู่ลงคลิปไม่วันอาทิตย์วันจันทร์นะ พอเหอะ เนี่ยอยากได้มาเลย แป๊บนึงคาใจนี่อยู่ เนี่ยทำไมรับไม่ได้วะอ่ะ ชิบ วันนี้ก็ต้อง แป๊บนึง ยังไม่บอกลาแป๊บนึง โอ้ เวล23แล้วยังโหด ตรงไหนวะ เอาวิ่งเร็วดีกว่า ขอจบคลิปหน้าตรงนี้แล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงแค่นี้สวัสดีครับ